ทำอะไรครับพ่อหนุ่ม อ่าสโมสรอะไรเอ่ยสโมสรอะไรเอ่ย
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่อ่า โอเคครับ
อันนี้ก็หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่หมดเลย อ่า แล้วมันจะกระพริบไหมฮะ แล้วมันจะกระพริบ อ่า ดีจังเลย ดีจังเลยไม่ต้องไปเก็บในกล่อง เก็บไว้ในตู้อย่างนี้ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวก็ไปทำกระจกครอบหน้าอีกทีหนึ่งกันฝุ่นเท่านั้นเอง อ่า
ให้ทุกภาคนะครับดำเนินการ เลือกตั้งนะครับ กับกรรมการบริการในส่วนแต่ละภาคเนี่ย ภาค E ก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับถ้าเกิดมี
ท่านผู้ว่าการภาคทั้งหกท่าน ภาคใดก็ได้นะครับที่เกิดเหตุการณ์อันนี้ท่านจะต้อง ประกาศตำแหน่งว่าง ท่านผู้ว่าการภาคมีภาระหน้าที่ ภายในสามสิบวัน นะครับ จัดการประชุมเลือกตั้ง ตำแหน่งที่ไม่ผ่านที่เราใช้คำว่าว่างนะครับใหม่ ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนประกอบด้วย ผู้ว่าการภาค ผู้ว่าการภาคเพิ่งผ่านพ้น รองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่ง คนที่สองคนที่สองถ้าได้รับเลือกใหม่ไม่เกี่ยว อันนั้นอันนั้นเป็นรับเลือกตั้งนะฮะอันนี้ที่ผมพูดนี่รองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่งและคนที่สองไม่มีคำว่ารับเลือกตั้งนะครับ เสร็จแล้ว ก็ประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารภาคประกอบด้วย เลขาภาคเหรัญญิกภาค ประธานภูมิภาคประธานเขตและกรรมการที่แต่งตั้งใหม่ ตามประกาศของรัฐสากลหกตำแหน่ง ที่ให้สิทธิ์เป็นกรรมการบริหารมีสิทธิ์โหวตเหมือนกรรมการบริหารภาค นะครับ และส่งรายชื่อผู้ได้รับเลือกตั้งไปแล้วสากลภายในเจ็ดวัน ครับ ขอเสนอครับขอแก้ไขเป็นอันนี้ครับ
ครับที่ประชุมฟังแล้วเข้าใจทุกคนหรือไม่ครับ ประกาศนี้ ฝ่ายธรรมนูญข้อบังคับต้องไปตรวจสอบว่าตรงตามที่สากลประกาศใหม่นี้แน่นอน ถ้าแน่นอนก็ต้องเป็นไปตามสากลประกาศครับ ไม่ทราบท่านอื่นมีความเห็นอย่างไรครับ
ครับขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ที่ผมใช้คำว่าสามสิบวันหมายถึงการประชุมใหญ่
ครับผม
วันที่สิบเจ็ดปิดลงและนับวันที่สิบแปดเป็นวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ ท่าน
สิทธิบัตรครับ คือเรื่องของการแลกสิทธิบัตรเนี่ยอยากจะให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ สำหรับ ผู้แทนผู้แทนสำรอง ผู้แทนอิสระวงเล็บอดีตผู้ว่าการภาคนะ ของสโมสรแลกสิทธิบัตรได้นั้นจะต้องมีการลงทะเบียนประชุมใหญ่ นะครับ คืออยากจะให้เพิ่มในหัวข้อนี้เข้าไปครับ เพราะใน ที่ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ระบุว่า
ข้อไหนครับข้อไหน
ข้อ
ข้อหนึ่งฮะ
ได้ไม่ไม่ ได้ห้านาทีใช่ไหมครับ ซึ่งพอไปดูในธรรมนูญข้อบังคับในมาตราที่สี่นะครับ ข้อที่ ข้อที่ สามจุดสี่ ครับ เขาบอกว่าให้ผู้ที่เสนอชื่อตำแหน่งประธานสภามีสิทธิ์ในการแสดงวิสัยทัศน์ในที่ประชุมใหญ่ภาครวมได้ไม่เกินสามนาที ก็เลยไม่รู้ว่า เอกสารนี้กับธรรมนูญเนี่ย สอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าอันนี้อัปเดตหรือยังอันนี้ผม รบกวนพิจารณาเพิ่มเติม
ครับ ผมท่านชัยโยครับ
เมื่อกี้ผมเสริมท่านแล้วกันนะครับ ในส่วนของ ธรรมนูญของภาครวมนะครับ เมื่อภาครองนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับ เลือกตั้งประธานสภาแล้วเนี่ย ตามธรรมนูญที่ท่านพูดเลยนะครับ ก็จะปราศัยแสดงวิสัยทัศน์ในที่ประชุมใหญ่ในช่วงตอนปิดประชุม นะครับ อันนั้นใช้ธรรมนูญภาครวม ในส่วนของภาครองนะครับ ในส่วนภาครองผมเสริมท่านวิชิตนะครับ ในส่วนของภาครองนั้นนะครับ ในกรณีที่ ผู้ว่ารองหนึ่งรองสองนะครับ ได้คะแนนไม่ถึงกึ่งหนึ่งของผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนนะครับ ไม่นับบัตรเสียและงดออกเสียงนะครับ ในกรณีนี้เมื่อกี้ท่านวิชิตบอกแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้ข้อเก้าที่ที่อยู่ในประกาศนี้ได้นะครับ ต้องใช้ธรรมนูญของภาครองก็คือให้เป็นตำแหน่งว่างนะครับ แล้วให้คณะกรรมการของภาคนะครับของภาคนั้นนะครับดำเนินการตามมา มาข้อบังคับมาตราสองอนุห้าอนุหกนะครับ ซึ่งผู้ที่จะลงคะแนนได้นะครับ เมื่อกี้ท่านวิชิตพูดไม่ถูกต้องตามข้อบังคับนะครับ ผมจะประกาศให้ฟังนะครับว่า ผู้ใดที่มีสิทธิ์ที่จะประชุมและก็เสนอชื่อ คนที่จะมีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อนะครับ คือหนึ่งผู้ว่าการภาค รองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่งคนที่สอง อดีตผู้ว่าการภาค อดีตกรรมการหน่วยการไลออนสากล อดีตนายกไลออนสากล ที่อยู่ในภาคนั้น ประธานเขต ประธานภูมิภาค จี เอ็ม ที จี เอส ที จี แอล ที ที่ท่านวิชิตพูดไม่มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงตามข้อบังคับมาตราห้าอนุห้าอนุหกนะครับ อันนี้เพิ่มเติมให้ครับ ขอบคุณครับ
ข้อสามข้อ เก้าจุดสอง ข้อ เก้าจุดสอง
ครับเก้าจุดสอง
จะใช้เมื่อไหร่ เท่าที่ผมทราบก็คือทั้งผู้ว่ารองหนึ่งและรองสอง มีผู้สมัครครบทั้งหกภาค ถูกต้องไหมครับ ครบหกภาคนะฮะใช้กรณี ภาคใดภาคหนึ่งไม่มีผู้สมัครรองสองครับ เก้าจุดสองนะฮะ เก้าจุดสอง นะครับ พอดีที่สักครู่ไม่ได้พูดต่อเพราะว่า นั่งคุยกันอยู่ว่า ถ้า
สมัคร กรณีที่สองมีผู้สมัครแต่คุณสมบัติไม่ครบ สองกรณีนี้เท่านั้นที่สามารถประกาศมอฟอผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับลงเลือกตั้งได้ในที่ประชุมใหญ่เท่านั้นเองครับไม่มีไม่มีว่าถ้าไม่มี ตามที่ข้อ เก้าจุดสอง เนี่ยนะครับใช้ไม่ได้ครับตรงนี้ขอบคุณครับ
ครับก็คงเข้าใจ
อ่าอ่าใช่ อ่า อ่า อันนี้ครับต้องเชิดชูคนดีครับอ่าลงทะเบียน <laughs> อ่า อ่า นะฮะ ท่านบุญส่งทกรวรุษนะครับมาเพื่อที่จะเอาถุงโดยเฉพาะนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านชวนหลีกภัยท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่นะครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการบริหารสภารวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะครับ จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับอย่างที่นั่งรับรองที่ได้มีการจัดรับรองทุกๆท่านเอาไว้ด้านบน
ห้าสังกัดสโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพรับสันนิฐามณีนันทิพร ท่านประธานเขตสิบสองสังกัดสโมสรราชบุตรสงครามรับณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันตศักดิ์ ท่านประธานภูมิภาคที่เจ็ดสังกัดสโมสรเมืองราชบุรีรับนางธิดาตันสิริมาศ ท่านประธานภูมิภาคที่หกสังกัดสโมสรดำเนินสะดวกราชบุรีรับสรุตาศรีบรรจง
สัญญากันหัวใจเพราะเพียงรัก
ไฟมือ เป็นไง
ใจ
ไฟมือ
ไม่ได้ทุกวันมั่นคง นะ
ไปนู่น
อาท
ไฟีมือห่างออกไป
นั้นความจริง
ห่างออกไป
จากไปแล้ววันหนึ่ง เขาเรียกว่าเดิน หนึ่งจุดสอง กิโลในไลออน ในไลออนไม่มีจริง
โอ้ยผู้ว่าเห็นใครสวยไม่ได้เลยนะ
อยู่อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ว้านี่แหละครับเออสาวใจสิงหัวใจลีโอ
เป็นลีโอวันนี้เป็นลีโอ
อ่า
ปกติไม่กินลีโอนี่เนี่ย
อ่า
ต่อไปนะคะสโมสรไลออนตรัง หลายท่านเลยนะคะเดี๋ยวผมบอกสัญญาณให้นะคะ หนึ่งสองสาม
และในลำดับขบวน อ่าโอเค นี่ครับก็จะเป็นเอ่อ โอซิลฟอรัมพัทยาครั้งที่ หกสิบเอ็ด นะฮะที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะปีบริหารสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอานะครับ หนึ่งอ่ะพอนะหนึ่งสองโอ้คนมากต้องดังๆหน่อยนะฮะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ถือว่าขบวนพาเหรดรอบนี้
ที่เขาลงทะเบียนไปสองสามวันนี้เป็นพันท่านนะครับแล้วเขาจะทราบยังไง แล้วเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ บางทีนะครับ ข้อบังคับมาตราหนึ่ง การประชุมใหญ่ของภาครวมข้อ